สวัสดีครับพี่น้องคลิปนี้ทิดเดิดพามาเบิงแหผืนละเกือบหมื่นว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้ สำหรับทิดเดิดแล้ว ทิดเดิดเป็นคนนอกวงการ อ่าลงแหลงปลานะครับพี่น้องแต่ว่าพอได้ยินเสียง พอได้ยินเรื่องของราคาทิดเดิดก็เลยรู้สึกว่าโอ้มันแพงขนาดมันบ่ อ่าเว้าเรื่องแหนี่นะพี่น้อง ในความรู้สึกของทิดเดิดนะครับผู้ใดที่คิดว่าธรรมดาก็เป็นอีกมุมนึงเนาะแต่ทิดเดิดเพิ่งจะเริ่มเข้าวงการมาเบิ่ง เพิ่นลงแหลงปลากันทิดเดิดก็เลยส่งตื่นเต้นแหน่จักหน่อยแล้วก็ อีกในมุมนึงทิดเดิดเชื่อว่า พี่น้องหลายๆคนอาจจะบ่ฮู้จักก็ได้อาจจะบ่เข้าใจก็ได้การเป็นเซียนแหนี่ก็ลงทุนบ่น้อยนะครับ บ่แม่นว่าอ่า ถึกๆวันเถาไป นำภาพมาให้เบิ่งกันว่าแหพื้นละเกือบหมื่นนี่หน้าตาเป็นประมาณใด ทิดเดิดสิลงไปเจาะลึกกว่านั้นก็บ่ได้นะครับ ย่านเป็นการรบกวนเจ้าของแหย่านไป เกะกะเพิ่นนะครับก็ขอให้เสนอเรื่องเล่าประมาณนึงก็พอเนาะ แล้วที่เหลือ สำหรับผู้อยู่ในวงการแท้ๆเพิ่นก็สิรู้จักดอกรายละเอียดลึกๆหั้นนะ แต่สำหรับทิดเดิด ทรงว่า เห็นแหผืนละเกือบหมื่นก็เลย รู้สึกว่าโอ้ แต่แค่แหนี่ก็ราคาประมาณนั้นเลยติซะนะประมาณนี้นะพี่น้องนะ
โอ้นี่บ่แห แหจัด ถูกทีเดียวสองตัวนี่บ่แหนี่บ่พื้นนี่บ่ โอ้ แหเอ็นอย่างดีเลยตัวนี้ ถูกทีเดียวสองตัวครับผม
บ้านค้าหน่อย
พื้นนี่ว่านไหวบ่นั่นซื้อนี่
แปดกิโลครับ
นั่นละว่านไหวบ่
ได้สองสามที
สองสามทีก็หมดแรงแล้ววะ
ทีก็หมดแรงแล้ว
โอ้โอ้ แหใหญ่ครับ สิบ่หลายพันอยู่ที่แหแหพื้นนี่
เกือบหมื่นครับ
พื้นเดียวเนี่ยนะ โอ้แล้วราคาเท่าไหร่แต่เกือบหมื่นเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ฮะ
ลงพีอีผืนนี้ใช่ไหม เรียบร้อย ไม่มีขาด
โอ้นะครับแหแหราคาเกือบหมื่นครับนี่ครับ
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าดึงขึ้นเลยมันไม่เข้า
ไม่เข้า เข้าเข้าไม่ได้ครับ
มันเข้าบ่ได้แล้วมันตัวใหญ่ปานนั้นมันเข้าเผาบ่ได้แล้วนะ เบิ่งแต่ตัวมันนะ
วันเร็ววันเร็วตัวลึกลึกไปไปหาเจ้าลึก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 
ป้า
ตัวนี้ยี่สิบสี่ตัวเนี้ย
ปาโทปาโท
อันนี้ก็เป็นผลงานเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ครับนี่แหละเพิ่นได้นะครับ เพิ่นได้ตัวใหญ่สุด หว่านเทียเดียวถือสองโต ในบ่อนั่นนะพี่น้องนะมื้อนั้นนะบ้านสีออครับ คลิปนี้อยู่บ้านสีออเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ ทิดเดิดตัดคลิปมาให้เบิ่งต่างหากว่าแห อ่าผืนละเกือบหมื่นนี่ผลงานเป็นจังไดนะพี่น้องนะ ในมื้อนั้นก็ ผู้ใดก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้นะครับบวชแน่ก็หลาย ได้ค่าบัตรขึ้นก็มี กับผู้ใด ตัวหนึ่งสองตัวก็ ถือว่าโอเคอยู่นะพี่น้อง
เสืออะไรนะ เสือเพอ ปลาสิบปี อันนี้ปลาหกเจ็ดปี
ครับบรรยากาศ สดๆตอนนี้เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่ม
จะได้เอาติดเขาแล้ว
บรรดาเซียนทั้งหลายกำลัง ถอนตัว นะครับ บรรดาเซียนทั้งหลายกำลังถอนตัวนะครับ เมื่อยแล้วนะฮ้อนนะผู้บ่ได้ก็บ่ได้
บ่แม่น
ผู้ใดก็ได้จำนวนซ้อนนะครับพี่น้อง
ภาคบ่
ตัวใหญ่คักใหญ่แน่
เมื่อกี้ ไม่ได้เป็นโตนะแปดสิบบาท สองบ่เดือนน่ะ ค่า
ทางคุณเองนี่ครับ หลายๆส่วนก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับ นะผู้สู้ก็ยังสู้อยู่ครับพี่น้อง ผู้สู้หาหาค่าบัตรขึ้นนะ ผู้ใดค่าบัตรแล้วก็แล้วไป
เข้าไม่ได้ครับ
มันเข้าบ่ได้แล้วมันตัวใหญ่ปานนั้นมันเข้าเผาบ่ได้แล้วนะ เบิ่งแต่ตัวมันนะ
วันเร็ววันเร็วตัวดึกดึกเลยไปไปหาเจ้าดึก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 
ฮึบโอ้ยถึงป่าบ่เนาะป่าบ่อนพอดี
ครับที่เดือดนำรายละเอียดคือ ในความรู้สึกสำหรับคนที่บ่เคยเห็นแหผืนละเกือบหมื่นเนาะพี่น้องเนาะ ที่เดือดก็ลาวงการนี่มาโดนแล้วนะเป็นยี่สิบสามสิบปี เพิ่งจะกลับมาสัมผัสก็เลยรู้สึกว่าโอ้ราคาแหมันสูงปานนั้นติซั่นเด้ อันนี้ สำหรับผู้อยู่ในวงการนี้จริงๆก็อาจจะเข้าใจอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นำมานำเรื่องราวมาให้กันเบิ่งสำหรับผู้ที่บ่เคยเห็นบ่เข้าใจนะครับสำหรับผู้ที่เข้าใจอยู่แล้วก็บ่ได้ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ อย่าถืออย่าซ่ากันเถอะผู้ใดกดไลค์ก็ขอให้มีโชคล้นหลามผู้ใดกดติดตาม ก็ให้โชคมานโชคมานเด้อพี่น้อง อยู่แดงมีฮีอยู่ดีมีแห้งมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ